ช่างสักมือใหม่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะว่าการเดินเส้นมันมีการเดินเส้น2แบบมันจะไม่ใช่แค่การเดินเส้นดำๆปีๆอย่างเดียวเหมือนที่เราเห็นนะตอนแรกๆนะตอนที่มิมทำพวกงานสักอ่ะคือมิมก็ไม่เข้าใจนะว่ามันมี2แบบและมิมก็ทำแบบว่าทำเส้นธรรมดาเหมือนกัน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 มาตลอดจนพอตอนที่เราทำมาสักระยะหนึ่งมิมก็เพิ่งรู้ว่ามันมีเส้น2แบบคือมันมีเส้นดำเส้นคมอะนะกับเส้นน้ำนะคะเส้นน้ำเนี่ยมือใหม่อาจจะไม่ค่อยรู้จักนะถ้าเราเป็นคนที่เพิ่งเริ่มเลยอะนะเส้นน้ำอะมันคือเส้นที่เราเดินแล้วมันไม่ค่อยติดทีนี้เราอาจจะสงสัยว่าแล้วเดินมันไม่ค่อยติดแล้วเราจะเดินทำไมแล้วเราจะทำทำไมใช่ไหมคือว่าเส้นน้ำอะมันเหมือนว่ามันมีเอาไว้เพื่อเป็นเส้นร่างอะค่ะทุกคนคือตอนที่เราวาดรูปใช่ไหมถ้าสมมติว่าคนที่วาดรูปเป็นอะนะแต่ถ้าคนที่วาดรูปไม่เป็นก็ฟังก็ได้นะมันเข้าใจง่ายอยู่แล้วเพราะตอนที่เราวาดรูปใช่ไหมคือมันจะต้องมีการร่างแบบก่อนมันเหมือนเป็นการสเก็ตแบบก่อนแต่ทีเนี้ยพอตอนที่เราสักอ่ะบางทีอ่ะคือไม่ใช่ว่ามันมีเส้นน้ำเพื่อเอาไว้สเก็ตแบบหรือว่าร่างนะแต่มันจะแยกออกมาเป็น2แบบคืออย่างแรกอ่ะมันเหมือนเป็นการที่เราทำให้เส้นมันเป็นมิติคือเส้นอ่ะถ้าสมมติว่ามันดำไปแบบเดียวอย่างเดียวหมดทั้งงานอ่ะมันก็จะเป็นเส้นที่มันเป็นแบบมันเป็นสีเท่ากันหมดเลยอ่ะมันจะดูไม่มีมิติลึกมิติตื้นอ่ะนะแต่ถ้าเราใส่เส้นน้ำไปด้วยมันจะทำให้เส้นอ่ะมันมีสองสีเอาง่ายๆถ้าเราพูดง่ายๆคือมันจะมี2สีอ่ะทีนี้อันนี้คือกรณีแรกก็คือทำให้เส้นมันมีมิติใช่ไหมกรณีที่2ก็คือเราจะเดินเอาไว้ในกรณีที่ภาพแบบมันเป็นงานใหญ่เว้ยอย่างเช่นแบบบางทีเราทำงานเต็มหลังเต็มแขนเต็มขาอะไรเงี้ยแล้วเรากำลัง plan อยู่ว่าลูกค้าแม่งจะจบในรอบเดียวได้หรือเปล่าวะบางทีเขาอาจจะไม่จบในรอบเดียวในการเดินเส้นอ่ะนะบางทีเขาเดินเส้นรอบนึงแบบเต็มหลังเขาอาจจะไม่จบก็ได้หรือว่าเขาเดินเส้นเต็มแขนเต็มขาอย่างเงี้ยคือง่ายๆคือมันเป็นงานใหญ่อะถ้าเขาทำไม่จบในครั้งแรกอ่ะคือครั้งต่อไปอ่ะเราเองที่เป็นช่างเราอาจจะต่องานยากทีเนี้ยเขาก็เลยใส่เส้นน้ำไปก่อนเส้นน้ำก็คือมันเหมือนเป็นการทำให้มันเป็นล่างๆไปก่อนอ่ะให้มันเป็นเส้นบางๆไปก่อนอ่ะพอตอนที่มันเป็นเส้นบางๆใช่ไหมเดี๋ยวครั้งถัดไปพอตอนที่ลูกค้ากลับมาสักอีกทีนึงอ่ะมันจะได้เห็นเป็นเส้นบางๆอยู่นะคะซึ่งเส้นน้ำเนี่ยมันจะเป็นเส้นที่เราผสมโดยการที่ใส่สมมุติอันนี้คือฝาเราจะใส่สีดำไปสักประมาณ1หยด2หยดหรือ3หยดแล้วแต่สไตล์ของคนอ่ะนะบางทีก็ใส่1หยด2หยด3หยด4หยด5หยดแล้วแต่นะแล้วแต่ความเข้มที่เราต้องการแล้วก็แล้วแต่สไตล์งานด้วยทีนี้พอเราใส่หมึกลงไปเสร็จแล้วเราก็จะใส่ mix สีด้านบนพอตอนที่เราใส่ mix สีเท่ากับว่าในฝาเนี่ยมันจะไม่ได้ดำมากอ่ะมันจะมีค่าสีอยู่แค่ไม่กี่หยดเองและที่เหลือมันก็จะเป็นน้ำใช่ไหมน้ำมันก็จะไปเจือจางค่าสีมันจะทำให้เฉดสีนั้นๆน่ะในฝามันบางลงอันนี้คือเขาเรียกว่าเส้นน้ำนะคะทีนี้เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมิมจะมาพาทำให้ดูด้วยภาพนี้นะมันอยู่ในคอร์สเรียนออนไลน์นะคะคอร์สสอนมือใหม่สักงานญี่ปุ่นนะ ทีนี้พอตอนที่มิมทำอันนี้มิมกำลังจะพาทำแบบเส้นน้ำที่มันไม่ได้น้ำมากมันไม่ใช่น้ำแบบมองไม่เห็นเลยนะมันก็จะมีความเข้มมานิดนึงซึ่งถ้าถามว่าตอนเนี้ยที่มิมกำลังทำอยู่ตอนเนี้ยมิมผสมเส้นน้ำในเนี้ยกี่หยดคือมิมจำไม่ได้นะถ้าอยากจะรู้ละเอียดต้องไปคอร์สสอนมือใหม่สักงานญี่ปุ่นนะคะเพราะว่ามิมทำคอร์สเนี้ยค่อนข้างที่จะหลายเดือนแล้วนะมิมก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะคะวิธีการทำก็คือว่ามิมจะแยกเห็นไหมในภาพนี้ถ้าเรามองดีๆมันจะมีเส้นดำกับเส้นที่มันไม่ดำหลายๆจุดเหมือนกันนะ และเส้นที่มิมเดินอยู่ตอนนี้เห็นไหมว่ามันจะเป็นเส้นที่มันไม่ได้ดำมากถ้าเราเป็นมือใหม่เราอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันเป็นการเดินแล้วเส้นมันไม่คมหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะมิมต้องการให้มันเป็นเส้นแบบนี้มิมต้องการให้มันเป็นเส้นที่มันไม่ดำมากเพราะว่าถ้าสมมติว่ามันดำมากอ่ะมันก็อย่างที่มิมบอกไปตอนแรกว่ามิติของเส้นอ่ะมันจะดูเท่ากันไปหมดเลย ทีนี้มิมก็ค่อยๆไล่เนี่ยมิมกำลังเดินเส้นน้ำทั้งหมดเลยนะ จะดูเหมือนคล้ายๆกับว่าพอตอนที่เราลากเสร็จปุ๊บอะก่อนที่จะเช็ดอะมันจะเหมือนมันจะเข้มใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เข้มนะมันเป็นบางๆนะคะที่มันจะดูเข้มอะมันเป็นเพราะว่าพอตอนที่เราเพิ่งลากอะแล้วหมึกอะมันยังค้างอยู่ด้านบนแล้วเรายังไม่ได้เช็ดอะมันก็เลยดูเข้มนะ นี่ก็เป็นการลากผมมัน มิมชอบภาพนี้มากเลยนะตอนที่มิมทำอยู่ในคอร์สออนไลน์นะคือตอนแรกมิมบอกตรงๆนะว่ามิมไม่คิดว่ามิมจะทำคอร์สสอนสักงานญี่ปุ่นเลยนะเพราะว่ามิมเป็นคนที่ไม่ชอบงานญี่ปุ่นเว้ยไม่ชอบแบบกิโมโนแบบงานปลาคาร์ฟหรืออะไรเงี้ยมิมไม่ชอบเลยไม่รู้ว่าเป็นอะไรมันอาจจะเป็นเพราะว่าพอตอนที่มิมฝึกใหม่ๆครูเขาให้มิมทำภาพปลาคาร์ฟเว้ยแล้วมิมทำไม่ได้สักทีคือทำปลาคาร์ฟภาพแรกอะนะทำรอบแรกก็ไม่ได้รอบสองก็ไม่ได้รอบสามก็ได้คือทำกี่รอบแม่งก็ทำไม่ได้แล้วเรารู้สึกว่ามันยากมากอะมิมเลยคิดว่ามิมอะไม่ชอบงานญี่ปุ่นน่าจะเป็นเพราะว่าตั้งแต่ตอนนั้นน่ะนะคืออันนี้มิมก็ยังไม่รู้ตัวเองเหมือนกันน่ะนะแต่ว่าในใจลึกๆรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อะนะแต่ว่าพอได้เริ่มมาทำอะมันเหมือนว่าตั้งแต่ตอนนั้นพอเราเลิกทำไปใช่ไหมเลิกทำงานญี่ปุ่นเลยนะแล้วพอมาทำเนี่ยช่วงเนี้ยรู้สึกว่าชอบรู้สึกว่ามันสวยดีนะคะมิมก็พอมาทำคอร์สนี้แล้วรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิดนี่หว่ามันก็ดูสวยดีมันก็ดูสนุกดีอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือการเดินเส้นน้ำทั้งหมดเลยนะคะ เพราะตอนที่มิมเดินเส้นน้ำมาอีกอย่างหนึ่ง key ของมันเลยก็คือว่านอกจากการผสมหมึกแล้วก็คือว่ามิมจะไม่ได้เดินแบบว่าโฟกัสมาก มิมจะไม่ได้เดินแบบว่าให้มันเน้นมากให้มันติดให้มันดำอะไรเงี้ย มิมก็จะเดินแบบว่า เร็วๆหน่อยนะคะ แต่มันก็แล้วแต่รอบมือของคนนะรอบมือบางคนก็ชอบเดินเร็วชอบเดินช้าแล้วแต่นะคะมันก็จะขึ้นอยู่กับหลายอย่างอะนะการผสมหมึกแล้วก็รอบมือความช้าความเร็วแล้วก็การปรับไฟนะบางทีเราก็อาจจะปรับไฟเบาปรับไฟแรงแล้วก็ปรับรอบมืออะไรเงี้ยก็แล้วแต่เราแต่ว่าเบื้องต้นก็จะประมาณเนี้ย มิมก็จะใช้ปรับทุกอย่างนะทั้งไฟทั้งความเร็วมือ ทั้งการผสมหมึก ประมาณนี้นะคะประมาณนี้ มันจะมีบางเส้นที่มันเข้มนะมันเป็นเพราะว่ามิมต้องการทำให้เส้นมันเป็นสองไอ้นี่นะสองสีนะให้มันมีเส้นน้ำกับเส้นจริงนะคะเส้นที่มันเป็นแกนหลักอะเส้นดำอะมิมก็จะทำให้มันเป็นเส้นดำตรงไหนที่มันไม่ใช่เส้นแกนหลักมันเป็นเส้นฝอยๆด้านในมิมก็จะทำให้มันเป็นเส้นบางๆ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวให้ดูแต่จริงๆแล้วมันก็ยังไม่ได้ถือว่ามันเสร็จแบบว่า เสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่อะนะเพราะว่ามันก็อาจจะต้องเก็บในหลายๆส่วนนะแต่ว่าอันเนี้ยมันอยู่ในคอร์สเรียนใช่ไหมแล้วมิมมันรู้สึกว่า มันยาวแล้วบทเรียนมันเริ่มจะยาวแล้วคือภาพเนี้ยมันก็หลายชั่วโมงอยู่นะมิมนึกไม่ออกมันกี่ชั่วโมงอะนะคือ <laughs> นึกอะไรไม่ออกสักอย่างจำไม่ได้อะคือเราทำมานานแล้วอะหลายเดือนแล้วเหมือนกันนะคอร์สเนี้ยมิมเห็นว่าบทเรียนอะมันเริ่มยาวแล้วมิมก็เลยไม่ได้เก็บไม่ได้อะไรเพิ่มเติมนะคะแต่ว่าภาพเนี้ยนะนักเรียนมิมอะที่ทำอะคือคอร์สเนี้ยมันเป็นคอร์สที่สอนมือใหม่ใช่ไหมนักเรียนที่เข้ามาเรียนอะเป็นนักเรียนที่แบบมาจากศูนย์เลยนะทุกคนในคอร์สเลยนะมาจากศูนย์มาจับเครื่องครั้งแรกในคอร์สเลยแล้วทำภาพนี้กันนะภาพนี้เป็นภาพที่2ในคอร์สนะ ภาพที่2หรือว่าภาพที่3วะจำไม่ได้นะประมาณ2ภาพที่2ภาพที่3นี่แหละแต่นักเรียนพอทำมาถึงภาพนี้นะนักเรียนแม่งทำสวยทุกคนอะ เพิ่งจะเข้ามาจากศูนย์เลยนะไม่มีพื้นฐานมาก่อนแล้วก็มาทำภาพเนี้ยน่าจะเป็นการจับเครื่องครั้งที่2หรือครั้งที่3มิมจำไม่ได้แล้วว่ามันบทเรียนที่เท่าไหร่อะนะแต่นักเรียนแม่งทำสวยทุกคนเลยแล้วก็มีนักเรียนคนหนึ่งเดี๋ยวมิมเปิดให้ดูเขาทำแบบว่าสวยมากตั้งแต่เพิ่งจะเริ่มฝึกเลยนะแต่ว่าภาพอันนั้นน่ะมันเป็นภาพที่อยู่ใน artwork ของคอร์สนะคะเดี๋ยวมิมจะเปิดให้ดูนี่ภาพนี้นะคะอันนี้คือภาพคอร์สนะใครสนใจคอร์สนี้นะคะแคปภาพนี้ทักแชทแจ้งแอดมินว่าสนใจคอร์สปลาคาร์ฟนะนี่เดี๋ยวมิมจะให้ดูผลงานนักเรียนนะคะนี่แต่ว่าภาพมันจะแตกหน่อยนะเพราะว่ามิมบีบให้มันมาอยู่ในภาพนี้แต่ถ้าใครอยากจะเห็นชัดๆนะ add เข้ามา @IAMMIM แล้วก็พิมพ์คำว่ารีวิวคอร์สเรียนสักแล้วมันจะเด้งรีวิวให้ดูนะมันจะมีรีวิวแบบว่าค่อนข้างที่จะหลากหลายเหมือนกันนะไม่ได้มีแค่งานญี่ปุ่นนะมันก็จะมีพวกมินิมอลพวกงานภาพเหมือนอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะหลากหลายเหมือนกันถ้าใครอยากจะเข้ามาเพื่อที่จะดูแค่รีวิวอย่างเดียวก็ add มาแล้วก็แจ้งว่ารีวิวคอร์สเรียนสักบอกแค่นี้ก็ได้แล้วเดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นมาอัตโนมัตินะคะส่วนสำหรับใครอยากจะเรียนแบบเป็นเวอร์ชันละเอียดแต่ไม่ใช่ภาพนี้นะมันจะมีภาพอื่นนะคะถ้าใครอยากจะเรียนเป็นเวอร์ชันละเอียดแบบไม่มีค่าใช้จ่าย add มา @IAMMIM เป็นไลน์เดียวกันนั่นแหละแต่ add มาแล้วแจ้งกับแอดมินว่าสนใจคลิปเรียนสักเวอร์ชั่นเต็มนะคะแจ้งแอดมินแบบนี้นะสนใจคลิปเรียนสักเวอร์ชันเต็มและเดี๋ยววันถัดไปมันจะมีคลิปเรียนสักเวอร์ชันเต็มส่งไปให้ดูให้เรียนอ่ะนะคืออันเนี้ยสนใจคลิปเรียนสักเวอร์ชันเต็มเนี่ยมันเป็นการเรียนฟรีแบบไม่มีค่าใช้จ่ายนะไม่ต้องถามนะว่ามีค่าใช้จ่ายไหมเรียนสักเวอร์ชันเต็มต้องจ่ายตังค์หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็บอกอยู่ว่าไม่ต้องจ่ายตังค์นะคะก็คือ add มาแล้วก็ แจ้งเลยว่าสนใจคลิปเรียนสักเวอร์ชันเต็ม แล้วเดี๋ยวในวันถัดไปมันจะมีคลิปส่งไปให้อัตโนมัติ แต่ถ้าใครไม่ได้พิมพ์มาแบบนี้มันจะมีการตกหล่นนะ คือไอ้คลิปเรียนสักเวอร์ชันเต็มเนี่ยมิมเปิดมาประมาณน่าจะอาทิตย์หนึ่งแล้วมีคน add มาหลายร้อยคนเพื่อที่จะมาดูคลิปเรียนสักเวอร์ชันเต็มนะ แล้วบางคนก็ทักมาแบบว่าขอคลิปเต็ม ขอคลิปหน่อย ขอคลิปครับ ขอคลิปเรียน อะไรอย่างเงี้ย คือมิมบอกว่าให้พิมพ์ว่าสนใจคลิปเรียนสักเวอร์ชั่นเต็มนะคะ ให้พิมพ์แบบนี้นะ แต่ถ้าสมมุติว่าพิมพ์มาแล้วมันต่างไปอ่ะแบบขอเรียน ขอคลิป ขอหน่อย อันนี้ อะไรอย่างเงี้ย คือ <laughs> ถ้ามัน keyword มันไม่ตรงนะ ในวันถัดไปอ่ะคุณอาจจะไม่ได้คลิปนะ เพราะว่ามิมใช้การส่งแบบอัตโนมัติเป็นของ AI เขาคำนวณ แล้วเขาก็ส่งไปให้เอง ถ้าใครทักมาแล้วแบบว่า keyword มันใกล้เคียงอ่ะ มันก็จะได้ส่งไปอัตโนมัติ แต่ว่าถ้าใครทักมาแล้วแม่ง keyword แบบแม่งไม่ใกล้เคียงเลยอย่างเงี้ย แอดมินก็จะต้องเข้ามาและแอดมินก็จะต้องมาติดแท็ก แล้วใครที่แบบว่า keyword ไม่ตรงอย่างเงี้ย ถ้าแอดมินเข้ามาและแชทมันเยอะอะเข้าใจปะแชทมันเยอะบางทีมันอาจจะมีการคลาดเคลื่อนนะคะ บางคนวันถัดไปอาจจะไม่ได้คลิป มันเป็นเพราะว่าบางทีคุณอาจจะทักเข้ามาแล้ว keyword มันไม่ตรง พิมพ์แบบนี้นะ แคปโพสต์นี้ด้วยนะ แคปโพสต์นี้ แล้วก็ทักไปในแชท @IAMMIM นะ แล้วก็แจ้งกับแอดมินว่าสนใจคลิปเรียนสักเวอร์ชั่นเต็มนะคะ และเดี๋ยวมันจะมีข้อความอัตโนมัติไปให้ แล้ววันถัดไปมันก็จะมี คลิปไปให้นะคะ ส่วนตรงเนี้ยมันไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ย้ำอีกทีว่าไม่มีค่าใช้จ่าย add มา แต่ถ้าใครอยากจะลงเรียนเป็นแบบคอร์สนะ เป็นคอร์สนี้นะคะ คอร์สนี้ก็จะเรียนเจอตัว 69,000 ออนไลน์แบบพร้อมอุปกรณ์ 15,900 ออนไลน์ไม่รับอุปกรณ์ 12,900 นะคะ ส่วนนักเรียนที่เข้ามาเรียนในคอร์สเนี้ยเป็นภาพนี้อ่ะ คือผลงานนักเรียนในคอร์สออนไลน์นะมิมจะบอกตรงๆว่าคอร์สเรียนเจอตัวมิมปิดรับแล้วนะ ต่อให้คุณจะสมัครมาแต่ว่ามิมก็ปิดรับไปแล้วนะคะ จะเป็นการเรียนออนไลน์นะ แล้วก็รีวิวทุกรีวิวของมิมที่อยู่หน้าเพจอยู่ในไลน์อยู่ในช่องทางทุกช่องทาง เป็นการเรียนออนไลน์ทั้งหมดนะ ไม่ต้องถามว่ามันคือรีวิวอะไรเรียนเจอตัวหรือเปล่าทุกคนนะคะ 99.99% ที่มิมเอามาโพสต์เป็นคอร์สออนไลน์ทั้งนั้น ถ้าเข้ามาเรียนอ่ะมิมแนะนำว่าไปเรียนออนไลน์มันจะตอบโจทย์กว่า เพราะว่าราคาเรียนเจอตัว 69,000 กับราคาเรียนออนไลน์ 15,000 มันคือคอร์สเดียวกันนะคะ เพราะตอนที่มาเรียนเจอตัวมิมก็จะสอนแบบในคอร์สออนไลน์แหละ แล้วมันก็จะต่างกันด้วยนะ ตรงที่คอร์สออนไลน์มันจะละเอียดกว่า เพราะว่าตอนเรียนเจอตัว มันไม่สามารถทวนซ้ำได้ใช่ไหมบางทีมิมพูดไปแล้วแล้วมิมก็มันก็ผ่านไปแล้วมันไม่สามารถกอกลับมาดูได้นะคะ ในคอร์สเรียนออนไลน์จะตอบโจทย์ที่สุด แต่ถ้าใครรู้สึกว่าไม่ได้ชอบงานญี่ปุ่นอย่างเดียว แต่ว่าชอบงานอื่นด้วย ก็ทักเข้ามาถามแอดมินนะคะ ทักเข้ามาแจ้ง มันจะมีระบบอัตโนมัติก่อนนะ ถ้าสมมติว่าใคร ยังไม่อยากคุยกับแอดมินอยากจะคุยกับบอทก่อนอย่างเงี้ยพอตอนนี้เข้ามาปุ๊บอะก็บอกว่าสนใจเขาเรียนสักลายแล้วเดี๋ยวมันก็จะมีคำถามคำตอบคำถามคำตอบไปให้อะก็กดถามกดตอบกดถามกดตอบแล้วเดี๋ยวมันจะมีราคาคอร์สโชว์ไปให้ดูนะคะเราก็มาดูว่ามันโอเคไหมเราชอบคอร์สนี้ไหมหรืออะไรเงี้ยถ้าชอบหรือไม่ชอบยังไงเราก็ค่อยมาคุยกับแอดมินอีกทีนึงนะเพราะว่าในแชทมิมเนี่ยมิมจะตั้งบอทเอาไว้ด้วยเพื่อที่จะให้คุยโดยอัตโนมัติด้วยถ้าใครอยากจะแบบว่าอยากจะรีบคุยอยากจะรีบถามอยากจะได้ข้อมูลเลยอะไรเงี้ยมันก็จะมีบอทตอบแต่ถ้าใครรู้สึกว่าอยากจะคุยกับแอดมินก็แจ้งไปเรียกคำว่าแอดมินก็ได้สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีครับแอดมินหรือว่าติดต่อแอดมินหรืออะไรเกี่ยวกับแอดมินน่ะเดี๋ยวแอดมินเขาจะเข้ามาคุยนะคะถ้าใครจะรู้อะไรนะเข้ามาถามได้เลยไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องกลัวว่าถ้าถามไม่ซื้อถามไม่เรียนหรืออะไรเงี้ยก็คือเข้ามาถามได้เลยมิมมีทีมที่คอย standby อยู่แล้วมิม train ทีมมิมเอาไว้แล้วว่า ลูกค้าของเรานะให้คำปรึกษาเขาไม่ว่าเขาจะซื้อหรือไม่ซื้อหรือจะยังไงก็แล้วแต่เพราะว่าต่อให้เขาไม่ซื้อกับเราตอนนี้เดี๋ยวถ้าเขารู้สึกดีถ้าเขาชอบเราอะยังไงเขาก็ต้องคิดถึงเราอยู่ดีถ้าวันวันหนึ่งที่อาจจะมีเพื่อนเขาอาจจะมีไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนของเพื่อนหรืออะไรเงี้ยเขาอาจจะคิดถึงเราก็ได้ให้เราอะคุยกับเขานะคะมิมก็ train แอดมินไปแล้วถ้าใครอยากจะได้คำปรึกษาก็ทักเข้ามาปรึกษาได้นะคะถ้าใครอยากจะได้เซตหัดสักถ้าใครอยากจะได้อุปกรณ์สักก็ทักเข้ามาใน @IAMMIM เป็นไลน์เดียวเท่านั้นไลน์นี้นะถ้าเป็นไลน์อื่นหรือเป็นช่องอื่นนะปลอมนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันจะสามารถดูดคลิปแล้วก็ไปลงในช่องทางต่างๆได้ใช่ไหมแต่ว่าของมิมเนี่ยมิมชื่อจริงอิสริยาสัตบุตรนะโอนบัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้นแล้วก็ add ในไลน์นี้ไลน์เดียวเท่านั้น @IAMMIM.